สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องก่องจ่อง ซาแนลเนาะครับเนาะมาอยู่กับเกมไม่ค่ายพีจีครับผม หายไปหลายมือเลยครับผมมัวแต่รักษาตัวสิทธิ์เนาะ มามือนี้ก็มาจัดกันจักหน่อยครับผมเกมใหม่ ใหม่ของเฮาครับผมเก่าของผู้อื่นเนาะ <laughs> เอาจัดไปสำหรับผู้ใดที่เขามารับชมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามน้ำครับผม เนาะเอ้ยพอมีแฮงมาอยู่กับทุน200มาขยับ bet ก่อน จัดไป bet 3ครับผม เปิดเทอร์โบมา auto เลย จัดไปครับผม10เที่ยวก่อน ซ่อมเบิงซ่อมเบิง <coughs> นี่มันเกมบักขนมหวานตัวนี้ เค้กบ่มาช่อง3เนาะ เอาขอ free spin เลยบ่โอ้โหมาไว้เติบครับผม มาจัดไปครับผม10หมุน โอ้ยมาฮอดก็ได้พ่อหน้า scatter เลยวะ มาจัดไป ขอแบบปังๆเด้อทุนหน่อยน้ำ มา พอได้สร้างตัวเนี้ย จังไดเฮ้ยอย่าไหลสิลูกอย่าไหล เออสวยงาม ต่อสดเออสวยงาม ยังบ่หนักเท่าใด ไปเรื่อยๆเรื่อยๆยังบ่มาอีก เออสวยงาม เนาะ บวกรอบหมุนไปหนึ่งเที่ยวครับผมไป ไปต่อไปต่อเงาๆไป โอ้โหเกลือคักครับผม มันสิเกินหรอนะ โอ้โหบวกลบหมุนแต่บ่แตกเลยครับผม อีหยังครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย มันแม่นแนวบ่นี่ เออหนึ่งเทียอีกหนึ่งเทีย บ่ได้ซ้ำ เชียร์สุดท้ายครับผม เอาสวยงามครับผมดอกนี้ ผู้ใบผู้โอ้โหบ่มาวะ เขาเอื้อนใบเขาเอื้อนตัวอีหยังบักตัวเขียวๆเออสร้างมัน รวมรางวัลทั้งเบิดครับผม เท่าใด ปามพาม34วันนี้แหม่โอ้ เกินไป มา ไปต่อครับผม เงาๆไปรอบหมุนเฮายังเหลืออีก5เที่ยว มาจังไดดอกนี้เรียบร้อย มาไว้3ตัวได้ใส่ครับผมโอ้โหเรียบร้อยบังนี้ หวานเจี๊ยบ มายังได้อยู่ไว้มาช่อง2จัดไปอย่าให้เสียครับผมจัดไปอย่าให้เสีย รางวัลก้อนโตกันเลยทีเดียวครับผม มา โอ้โห super mega เข้าไป639ครับผมโอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่องจัด เอาเขาอีกแล้วครับผม10หมุนจัดไป คอแห้งครับผม รับประทานน้ำจักหน่อย ไหลอีกแล้วไหลแบบนี้อีกแล้ว สวยงาม อีกเขียว มา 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 สวยงาม อีกเขียวอีกเขียวได้ปะโอ้โหเค้กเค้กเค้กช่อง3โอ้บ่มาซ้ำ โอ้ อดไปมา ยังได้อยู่ยังได้อยู่ โอ้โห จบแล้วครับผมจบแล้ว อย่าวืดบ่อยสิลูก สวยงามอย่าวืดบ่อยอย่าวืดบ่อยโดนัท บ่มาช่อง2อีก โอ้ยเนาะ อีหยังครับเนี่ย มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย โอ้โห โอ้ยเนาะ จากหัวโขกฝาตายดิวะ โอ้โห รวมรางวัลทั้งเบิดครับผมเอาได้ซ้ำนี่ก็เอาซ้ำนี่แหละเนาะ โอ้33ครับผมโอ้โห เกินไป โอ้ เนาะ เอาสวย ไว้ลงได้ใส่บ่นี่ได้ใส่อยู่ครับผมบักขนมปังตัวสีนั่นละ สวย อีกบ่โอ้โหบ่มาซ้ำรางวัลก่อนโตไป ได้เท่าไหร่119โอ้โห เขาฟรีในฟรีบ่แตกครับผมแตกแต่ข้างนอกครับผมโอ้โหเนาะ เอาก็เบิดรอบเป็นที่เรียบร้อยครับผมสั้นก็เอาซ้ำนี่ก็พอแล้วเนาะครับเนาะก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเนี่ยด้วยครับเด้อ อยากให้เฮ็ดคลิปสไตล์ใดแบบใดก็ลองคอมเมนต์มาครับผม คันเฮ็ดได้ก็สิจัดให้อยู่เนาะครับเนาะเอา ซ้ำนี่ล่ะครับผมมื้อนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนเนาะครับเนาะสวัสดีครับ